ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม้กินยือ นี่ก็ตกมาหลาย อี พี แล้ว ปลาก็ไม่แดกสักทีโอ้ย
เฮ้โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel madusegaming และนี่คือ จี ที เอ วี Real Life อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด วู้ฮู้
เฮ้ย เอารถไปอวดหน่อยเว้ย ซื้อรถมายังไม่เอาไปอวดเพื่อนๆเลย เอาไปอวดไอ้แอกกับไอ้แอนหน่อยเว้ย ฮ่าฮ่า นี่ตัวแรงของเราเพื่อนๆยังไม่เห็นเลย ถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนจะรู้ว่ารถกูเจ๋งขนาดไหน ฮ่าฮ่า โอเค ไปหาไอ้แอนดีกว่า เอาละผมป่ะแต่เราก็เอารถไปอวดไอ้แอนหน่อยแล้วกันนะผม <laughs> ตั้งแต่ซื้อมานะทุกคน ยังไม่เอาไปอวดไอ้แอนเลย ไอ้แอนยังไม่รู้เลยว่าเราก็ไปจัดมาเหมือนกัน รถห้าร้อยซีซีเว็บปีศาจ ฮ่าฮ่า หายแอนหน่อยเว้ย อ๋อ แรงมากเลย วู้ฮู้ เบรกอี โอ้ย แม่ทั้งแรงทั้งเบรกดี เบรกทีหัวทิ่มเลยทีเดียว ยาฮู อ๋อ แอนอยู่ไหนวะเนี่ย บึ้ม แอนเพื่อน love เพื่อน love อยู่ไหนแอน คุณลุงกับผม ไอแอนอยู่ไหนครับ
ปะโถเอ้ย จะขับรถเข้ามาทำไมเนี่ยฮะหนูโนบิตะ เดี๋ยวก็ขับรถชนข้าวของเสียหายหรอกไอ้หนู ใจแอนน่ะอยู่ข้างบ้านนู่น
โอเคครับคุณลุงแม่ผมก็นึกว่าจะแอนอยู่ในร้านผมก็ขับเข้ามาเลยดิ <laughs> เอาล่ะทุกคนใจแอนอยู่หลังอยู่ข้างร้าน โอ้ยบ้าเอ้ยอยู่นี่นี่เองก็นึกว่าอยู่ในร้านก็ขับพุ่งเข้าไปเลยโธ่เฮ้ยทำแล้วเพื่อน ว้าว นี่รถใครวะเนี่ยเพื่อน รถกูเองแหละตะ เย็ดแค่ โอ้ยโคตรสวยเลยเพื่อนโอ้โห พ่อมึงซื้อให้เหรอแอน ใช่แล้วเพื่อนพ่อกูซื้อให้อะเนื่องจากกูทำงานช่วยพ่อพ่อก็เลยซื้อบะซิ่งให้โอ้โห กูก็ทำงานช่วยพ่อเหมือนกันนะเมื่อวานกูก็ไปขนฟางให้วัวกินน่ะที่ไร่กูอ่ะพ่อกูก็ซื้อให้แต่ว่าซื้อมอไซค์ให้เอาล่ะเพื่อนโอ้ มึงก็ได้มอไซค์ใหม่เหมือนกันเหรอรถอะไรวะ เนี่ยเพื่อนคันนี้เลยเหลืองสะอื้นเอ็มเอกชาตินะเพื่อนห้าร้อยซีซีเหมือนกันทำมาจากร้านพี่แจ็คว้าวก็เจ๋งนะเพื่อนแม่ เครื่องรู้สึกว่าจะบล็อกเดียวกันกับรถกูเลยนี่หว่า มันก็ไม่น่าแปลกนะเพื่อนก็ทำร้านพี่แจ็คเหมือนกันนะมันก็ต้องเหมือนกันหรือเปล่า ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาหากูแต่เช้าเลย ก็ว่าจะชวนมึงไปลองรถเหลืองสะอื้นกูนี่แหละเพื่อน แต่ว่ากูว่าไปลองกระบะมึงดีกว่าว่ะน่าจะเฟี้ยวกว่าเพื่อน ได้ดิเพื่อน love แต่ว่ากูขอขับได้ปะล่ะอุ้ยเพื่อนขับตรงนี้ไม่ได้ ถ้าพ่อกูเห็นนะพ่อกูด่าตายเลย แต่ข้าออกจากไปตรงนี้ไปน่ะ ถ้าอยากจะขับเดี๋ยวกูให้ขับ โอเคปะล่ะ ได้เพื่อนไม่มีปัญหา ไปเพื่อนขึ้นรถเลยชวับ
ฮึบเอาละครับผมมาสตาร์ทเครื่อง ไอ้ อย่างเจ๋งครับผมทุกคน อันนี้ก็เป็นเสียงใหม่นะทุกคนซึ่งพี่ได้ทำเองนะผมเสียงนี้เนาะอย่างเฟี้ยวเลยนะผมมาเดี๋ยวพาทุกคนนะผมฟังการสตาร์ทอีกรอบนึงเลยแกแน่ สตาร์ท อย่างเฟี้ยวครับผมโอ้โหเจ๋งจัดนะผมอ่าเดี๋ยวพาทุกคนฟังเสียงเร่งเครื่องหน่อยแล้วกันนะผมทีนี้ นี่ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะทุกคน <laughs> แต่พี่ว่าใกล้เคียงอะเนาะโอเคครับผมไปแล้วก็ไปงั้นนะผมว่าแต่วันนี้นะผมพ่อใจแอนก็บอกให้ใจแอนนะผมเอารถไปเจิมหน่อยนะผมเออ เดี๋ยวพาโนบิตะนะผมเอารถไปเจิมก่อนแล้วกันเนาะค่อยให้โนบิตะขับนะผมโอ้โห map ไม่โหลดวะทุกคน ใจเย็นครับเพ่เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยแรงครับผมแรงมากรถใจแอน ดูดิโอ้เหยียบแป๊บเดียวนะทุกคน แม่เกือบร้อยห้าสิบกันเลยทีเดียวนะผม โอ้โห สุดยอดไปเว้ยเดี๋ยวเราไปเจิมก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวให้เพื่อนรักโนบิตะขับแน่
เดี๋ยวไปวัดก่อนนะตะ เดี๋ยวขับค่อยขับนะเดี๋ยวเอากลัวรถไปเจิมก่อนพ่อให้เอารถมาเจิมด้วย โอเคเพื่อนไม่มีปัญหา
นี่เอาละครับผม <laughs> เราก็มาวัดนะผมวัดรัสโตสนะผมเพื่อเอาเอ่อรถมาเจิมนั่นเองเนี่ยผมเดี๋ยวมาหาหลวงพ่อหน่อย วิบ ประตูไอ ประตู autopilot นะฮะ โอเค นี่ครับผมแล้วก็มาหาหลวงพี่เลยนะผมหลวงพี่คนเดิมเลยนะทุกคนกุฏิสาม <laughs>
เอาล่ะเพื่อนเดี๋ยวกูไปหาหลวงพ่อแป๊บรออยู่นี่แหละให้หลวงพ่อมาเจิมรถให้แป๊บหนึ่ง
ว่ายังไงคุณโยม วันนี้อาตมาไม่ได้สั่งมาม่านะ
เปล่าครับหลวงพี่พอดีว่าพ่อให้เอารถมาเจิมนะครับ
อ๋อโอเคได้อาตมาก็นึกว่าเอามาม่ามาให้อาตมาปะโถเอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลย มาอาตมาจะเจิมให้ละกันรถคันนี้โอ้ยกระบะซิ่งเต็มตัวเลยนี่ เฮ้ยอืมเอาละการเจิมนะทุกคนพี่ก็ไม่มีอะไรจะมาเจิมเหมือนกันนะผมทุกคนก็เอาเป็นว่าเราเอาหินเอ้ยเอาดินนะทุกคนในการเจิมแล้วกันนะผมอ่ะเจิมนะผมนี่เอาไปเจิมเครื่องยนต์นะผมแล้วก็ อ่าเจิมตัวรถอ่าแล้วก็
เดี๋ยวเจิมพวงมาลัยแล้วกันนะผมให้มันแบบว่า ค้ำคูณนะผมเออ <laughs> ไม่รู้จะค้ำจะคูณหรือเปล่านะคันนี้ก็ให้แบบว่าให้เจ้าแอนขับแบบ แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรงี้นะผมทุกคนใช่แล้วโอเค อ่ะเจิมพวงมาลัยด้วยนะผมเอาไปแข่งก็พอได้เงินล้านคันนี้โอเค เจิมพวงมาลัยเสร็จแล้วนะผมก็มาเจิมคนต่อฮะโอเค อันที่จริงอ่ะรถนะผมไม่จำเป็นต้องเจิมก็ได้หรอกครับผมก็อยู่ที่คนนี่แหละเออขับไม่ดีมันก็พาตัวเองซวยนะผมขับดีก็มันไม่พาตัวเองซวยหรอกนี่โอเคเจิมให้หมดทุกอย่างครับผมอ่ะเจิมล้อด้วย นี่ <laughs> มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหน่อยนะทุกคนเอาตามนั้นนะผมส่วนตัวพี่ซื้อรถกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยเจิมนะทุกคนเออ ขับขับไปเลยนะผมเพราะคิดว่าอยู่ที่ตัวเองนี่แหละ ขับดีไม่ดีนะผมขับไม่ดีก็เกิดอุบัติเหตุขับดีก็ไม่เกิดนะผมประมาณนั้น
เอาล่ะโยมอาตมาเจิมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะอาตมาหิวมาม่าแล้วต้มมาม่าก่อน
ครับหลวงพี่อานาตะเพื่อนเลิฟมึงจะขับหรือเปล่าถ้าขับก็ขับเลยโอเคเพื่อนขอบคุณมากๆกูสัญญาว่ากูจะไม่ขับคว่ำของมึงโอ้ยป้ามึงจะขับแรงนะรถกูเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะเนี่ยซื้อได้ที่เดียวเองมึงอย่าเพิ่งขับคว่ำนะเชื่อใจกูได้เลยเพื่อนกูไม่เคยขับคว่ำขับชน ปล่อยใช่ไหมครับพ่อเฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็นลูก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 ผ่อนผ่อนลูกผ่อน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 ลูกอ้าว
เชื่อใจกูได้เลยเพื่อนกูไม่เคยขับคว่ำขับชน ไปไปเพื่อนขึ้นรถมา สวปเอาขึ้นดิ <laughs> เอานะผมไปไปกันนะผมทีนี้เอารถใจแอนไปซิ่งกันนะผมโอ้ เจิมเสร็จเรียบร้อยนะผมก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนรถนะครับผมมันก็อยู่ที่ความเชื่อนี่แหละฮะเจิมไม่เจิมนะผมขับดีก็ไม่มีอุบัติเหตุเอ้ยถ้าเราขับแบบว่ายังไงอะ สตินะผมขับแบบมีสตินะผมยังไงก็ไม่เกิดอุบัติเหตุนะผมตามนั้น พี่ไม่เคยอุบัติเกิดอุบัติเหตุสักครั้งเลยนะครับผม ถึงจะเกือบก็ช่างเถอะนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะผมโอ้โหรถใจแอนนี่แรงจริงนะผมการันตีความแรงเลยฮะ อันนี้ทำมาจากอู่ช่างหลวยนะทุกคนนี่นะผม ช่างหลวยการันตีให้นะผมคันนี้ เหยียบนี่แบบพุ่งเป็นพุ่งเนี่ยเออ ว้าวสุดยอดเลย ฮู้ฮู้ เอ๊ะโอ้โหดูดิทุกคนเหยียบแป๊บเดียวนะผมเกือบสองร้อยแล้วอ่ะโอ้โหแรงมากครับผมแรงมาก โอ้โหสุดยอดว่ะ รถใจแอนนี่สุดยอดจริงครับผม อืมโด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  เกือบแหกครับผม ฮู้ฮู้
อุ้ยพี่ว่าเดี๋ยวเราไปลองแข่งหน่อยแล้วกันนะทุกคนเออไปลองแข่งน็อตหน่อยวะ ที่สนามนะผม ถ้าจะแรงขนาดนี้นะ เอาวะมาลองแข่งหน่อยแล้วกัน เพราะแต่รถใจแอนนะผมทำมาขนาดนี้แล้วต้องแบบว่ามีถ้วยรางวัลการันตีแล้วนะผมเออกับความแรงเนาะ เออลิเช่ โอ้ย ถอยนะมันขับดีๆดิเพื่อนแม่เกือบเกิดอุบัติเหตุแล้วเมื่อกี้ อืมขอโทษดิเพื่อนกูห้าวไปหน่อย โอ้ขับดีๆดิ เดี๋ยวกูไม่ให้ขับซะเลยเนี่ย โอเคโอเคเพื่อน <laughs> เกือบชนจะแล้วนะผมเมื่อกี้ปะโถเอ้ยติดเดียวนะผมเกือบแล้วเกือบแล้ว ไปว่ายาฮู โอ้รถเจแอนนี่แรงจริงครับผม ดูดิ ชอบตัดรัวๆเลยนะผม ผมว่านะทุกคนดูดิเทอร์โบลูกเบลเลอร์นะผม นี่คือรถเด็กนะเนี่ยโอ้โห ก็แต่น้องๆนะผมตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้ว มีรถส่วนตัวเป็นรถอะไรนะผมรถเวฟรถอะไรก็บอกพี่หน่อยแล้วกันนะผมเออเดี๋ยวพี่จะกดหัวใจให้นะฮะ ไปกันครับยูฮู เอาละฮะทุกคนตอนนี้นะผมเราก็อยู่กับงานแข่งขันนะผมรถแดกนั่นเองนะผมทุกคนนี่เลยนะผมแม่ เป็นการแข่งขันของพวกรักความเร็วนะผมเขาเอารถมาแข่งกันนะผมรถใครแรงรถใครดีก็มาจัดได้เลยนะผมก็มีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นกระบะซุปเปอร์คาร์นะผมหรือ muscle car ก็มีนะฮะมีหมดเลยนะนี่ muscle car ก็แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหนี่มันรถพี่ดอมชัดๆ <laughs> แต่ว่าใครขับวะเนี่ย <laughs> อาจารย์แดงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นอกจากจะมีซุปเปอร์คาร์กระบะซิ่งแล้วทุกคนยังมีทรงเซ็งด้วยนะผมโอ้โห กูไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าทรงเชงนี่มาไงวะเนี่ย <laughs> เอาล่ะทุกคนแม่ฝอยเยอะแล้วทุกคนถึงรอบเราแข่งแล้วนะผมมาไหว้โนบิตะเพื่อน love ได้เวลาแข่งขันแล้วเพื่อนโอ้โหโนบิตะขึ้นหลังเลยเหรอ ได้ดิเพื่อน ไปเว้ย นี่ครับผมเขารอเราแล้วนะผม ถึงเวลาแข่งขันของเราแล้ว เสียสวปนี่เปิดยางหน่อยครับผม วู้ฮู้โอเคเดี๋ยวยางแตกครับผมยางร้อนละพร้อมแล้วครับเจ๊ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ไป วู้ฮู้ โอ้ ไปแล้วผมวู้ โหแรงมากเลยทุกคนรถเรา อื โอเบก เรียบร้อยนะผมโอ้โหเข้าเส้นชัยไปที่สิบสองวินะผมแรงมากเลยนะผม สุดยอดสุดยอด รถใจแอนโคตรแรงอ่ะทุกคน แม่สังเกตได้จากเทอร์โบนะดูดิลูกเบลเลอร์เลยนะโอ้โหอย่างเฟี้ยว ก็นั้นคนขอพื้นที่ขายของนิดนึงสำหรับใครนะผมอยากได้กระบะซิ่งคันนี้นะผมก็ติดต่อได้เลยนะผมพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมใต้ description เลยนะผมตามนั้น ยาฮู กระบะซิ่งสร้างตัวนะผมตัวนี้ ใจแอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเป็นวัยรุ่นสร้างตัวแล้วนะผมช่วงนี้ <laughs> มีกระบะซิ่งแล้วเนาะอันนี้จริงกระบะซิ่งคันนี้ก็ไม่ใช่ของใจแอนนะผมเป็นรถของพ่อนั่นแหละแต่พ่อสร้างนโยบายประมาณว่าเออซื้อให้ใจแอนอะไรงี้นะผมแต่ว่าใจแอนก็สามารถเอาไปแต่งได้อะไรงี้นะผมแต่ว่ารถก็ยังเป็นของพ่ออยู่ดีนะผมจะขับจะขี่ก็ต้องขอพ่อเหมือนเดิม อามนั้นนะผมใช่แล้วไม่ใช่รถแบบว่าใจแอน ส่วนตัวนะเออโอ้โหดูทุกคนคันนี้น่าแข่งมากเลย ลัมโบกินี่นะผมคันนี้โอ้โห เอเวตันเหรอวะเอาเอาเลยคาโดอะไร อเวคาดอนะผมอเวคาดอคันนี้อเวคาโดอะไรกูวะเนี่ยเดี๋ยวก็ผลไม้ <laughs> โอ้ หรือทุกคนอยากให้พี่แข่งกับตรงเชงทุกคน ทุกคนจำได้หรือเปล่านะผมว่าคันนี้คือรถอะไร ไหนใครรู้ช่วยเม้นบอกพี่ที คันนี้คือนานมากแล้วนะคนตำนานมากเลยนะฮะเวฟคันนี้ เอาละ จะได้แข่งกับคันไหนอีกนะ อุ้ยถึงที่เราแล้วทุกคน มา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 โนบิตะเพื่อนแล้วขึ้นรถไว้ มึงจะแข่งเป้าโนบิตะเพื่อน ไม่ดีกว่าเพื่อนมึงขับเลยกูไม่อยากขับรถมึงคว่ำว่ะ ไม่อยากมีปัญหาอืมก็จริงนะผม ที่จริงเนี่ยไม่ควรยืมรถเพื่อนนะทุกคนเออมันอาจจะผิดใจกันได้เลยนะผมถ้าแบบว่าเราขับรถเพื่อนพังอะไรอย่างนี้ อ่ะ อืมโอเค เอาไว้ พร้อมแข่งกับ Lamborghini นะผม จะไหวหรือเปล่ามาดูกันยาฮู หนึ่งสองสาม let's go bro โอ้โหแลมโบแรงมากทุกคนแลมโบแรงมากทุกคน แรงจริงครับผมแลมโบสูสีหรือเปล่ามาครับผมตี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 ขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยนะผมโอ้ย ชนะนะผมใสๆเลยนะโอ้โห จะชนะหนึ่งนิ้วนะทุกคนหรือชนะแค่คืบเดียวนะผมชนะก็คือชนะนะผม จะชนะหนึ่งใบหรือจะชนะแค่นิ้วเดียวชนะก็คือชนะ <laughs> แจ๊นได้กล่าวไว้ นะฮะ ชิวมากเลยโอ้โหรถแจ๊นนะผมชนะสองรันแล้วนะทำเป็นเล่นไป เอาล่ะไปเดี๋ยวเราพอแค่นี้แล้วผมในการแข่งรถเนาะเดี๋ยวเราไปลองรถโนบิตะบ้างนะผมทีนี้เออเดี๋ยวไปลองรถเวฟโนบิตะมั่งเดี๋ยวโนบิตะจะน้อยใจเอานะผมสาวรถมาให้ใจแอนลองแต่ใจแอนไม่ลองซะงั้น <laughs> แต่ว่า รถโนบิตะก็อยู่บ้านใจแอนนะผมตอนนี้